ระสุดท้าย ของแม่บัวไขมังคลาดอายุเจ็ดสิบแปดปี ครับอายุถ้าบ่มีใครเก็บได้ก็ลูกหลานถวายวัดผาลาดครับ ครับเอามาถวายที่พระอาจารย์นี่ก็ได้ครับ ถวายที่พระอาจารย์นี่ครับ
แกะมาแล้วเตี้ย เป็นแกะมาแล้วเตี้ย
ครับ ครับโอกาสที่เดินทางมาถึงวาระสุดท้ายของแม่บัวไขมังคลาด อายุเจ็ดสิบแปดปี ครับจะได้ทำการประชุมเพลิงเป็นลำดับสุดท้าย ถึงเป็นเจ้าเจ้ามหาเศรษฐี ชื่อเสียงบดีบ่มีไผอวดอ้าง แม่บัวไขมังคลาดแม่นตายกระด้างยังมีคนอวดอ้างละไว้ ดินจะได้สู่ดินลมจะได้สู่ลมไฟจะได้สู่ไฟน้ำจะได้สู่น้ำธาตุทั้งสี่จะได้กลับกลายเป็นเท่าฐานไฟไป โอกาสนี้กับผมในนามลูกหลานเจ้าภาพ ขอได้รับเกียรติเรียนเชิญท่านอาจารย์วาสนาพินิจสุวรรณ ได้เป็นตัวแทน ได้เป็นตัวแทนแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ได้กดสวิตช์ประชุมเพลิงครับด้านหน้าตีโต๊ะคณะกรรมการนะครับเน้อ
อาจารย์นิมนต์เข้ามา
ปัญจขันธา ขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณขันโทต
ขันโทสัญญาขันโทสังขาราขันโทวิญญาณ ขันโทกาตากาตาโมรูปขันโท
ถาคตโมรูป ขันโทยังกินจิรูปัง
จิรูปังอาทิตานาคาตาปัจจุปันนังอาจาตังวาปาหิทาวา
นาคตาปัจจุปันนังอาชตังวาภาหิทาวาโอราริกังวาสุโคมังวาหินังวาปานิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตาเก
กังวาสุขุมังวาหีนังวาปานิตังวายังทุเรวาสันติเกวาสาเกคาจังอาภิสัน
อาภิสัญโยอุตวาอาภิสังคิปิต
ตวาอาภิสังกิปิตวาอายังอุจ
วาอายังอุจ
ติรู
ติ ปัจจโยอนันตระปัจจโยสัมมานันต
โยอนันตราปัจจโยสามานันตราปัจจโยสหชาตปัจจโยอัญญมัญ
ระ ชาหาชาตาปัจจโยอัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโยอุป
จโยนิสยปัจจโยอุปานิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัจจชา
นิสยปัจจโยปุเรชาตาปัจจโย ตาปัจจโยอาเสวนาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปาก
ตปัจจโย นาปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานาปัจจโย
ปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชนะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปา
จโยสัมปยุตตปัจจโยวิป
วิป
ยุตตปัจจโยอัตถิปัจจโ
ยุตตาปัจจโยอติปัจจโนัตถิปัจจโยวิกตปัจจโยอวิคตปัจจโย
ครับ พระสงฆ์ได้สวดหน้าไปเป็นที่เรียบร้อยถือว่าที่สุดในการส่งสการการสาบของแม่บัวไข่มังคลาด ผู้ที่มีหน้าที่